ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะพามาดูวิธีการเอาปลาขึ้นนะครับ วิธีการลากตะข่ายนะครับใต้โคกหนองนานะครับ ที่ขุดกันเป็นร่องนะครับ เพื่อที่จะจับปลาขึ้นนะครับ เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ที่จับปลาได้เป็นจำนวนมากนะครับจำนวนเยอะๆนะครับ ผมก็ขั้นตอนแรกก็คือการไปกางตะข่ายไว้ข้างๆก่อนนะครับ แล้วก็ลากตะข่ายไล่ปลาให้เข้าในตะข่ายแล้วก็ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พอกางตะข่ายได้ทั้งสองฝั่งแล้วก็มัดไว้นะครับไม่ให้ตะข่ายมันหลุดนะครับ แล้วก็ทำการยกตะข่ายนะครับ นี่ก็เริ่มการยกแล้วนะครับ ยกยกเพื่อให้ปลามันมารวมอยู่ตรงมุมนะครับ ยกไล่ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเป็นวิธีการหนึ่งที่เอาปลาขึ้นได้ง่ายนะครับ แล้วก็จำนวนเยอะนะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นและหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นวิธีการนี้นะครับ ผมนี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งทางเลือกครับสำหรับโคกหนองนานะครับ ที่ขุดสระไม่ค่อยกว้างแล้วก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ ประมาณเอวนะครับ น้ำอันนี้เป็นบ่อปลานิลนะครับ ปลานิลเลี้ยงนะครับ ผมก็เอาเจ้าของเขาเอาขึ้นหลายรอบแล้วนะครับวันนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเหลือน้อยแล้วนะครับ ปลาก็ไปดูกันนะครับ ว่าวิธีการขึ้นเขาขึ้นกันยังไงนะครับ ก็ทำการลงไปนะครับ ข้างล่างตะข่ายนะครับ ตะข่ายเรากางไว้นะครับ ตอนที่เรายกแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ มาถึงขอบมุมแล้วก็ ปลามารวมแล้วแล้วก็มาตักขึ้นเลยนะครับ ทีเดียวเลยนะครับ ดูนะครับปลานิลนะครับ ปลานิลไซไซส์เปลอเลยนะครับเพื่อนๆน่าจะสองตัวสามตัวโลนะครับผมนี่ครับโอ้ยตัวใหญ่เลยครับดูครับเต็มตะกร้าเข่งเลยนะครับนี่เอาขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำการเอาปลาขึ้นลูกค้าสั่งนะครับ เอาไปปล่อยที่สระตกปลานะครับเขาต้องการตัวเป็นๆนะครับ ก็เลยต้องการปลาจำนวนมากนะครับ แต่ช่วงนี้ปลามันไม่ค่อยมีนะครับหัวอาหารค่อนข้างจะแพงนะครับ ก็จับเท่าที่จับได้ครับผมนี่ปลานิลครับบ่อตกนะครับ สั่งออเดอร์มา หลังจากเอาขึ้นมาแล้วก็ต้องไปใส่ในออกซิเจนนะครับ เพื่อไม่ให้ปลาน็อกน้ำนะครับ เพื่อที่ต้องการปลาเป็นๆนะครับ ไปปล่อยสระให้ลูกค้ามาตกนะครับ ก็ออเดอร์มาประมาณห้าสิบโลนะครับปลาช่อนก็มีนะครับตัวใหญ่เลยนะครับโอ้ยสี่ห้าตัวเลยครับผม ไซส์โลครับผม ก็นี่เป็นวิธีการหนึ่งนะครับสำหรับวิธีการเอาปลาขึ้นนะครับ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ขุดโคกหนองนานะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ อันนี้ก็ทำการใส่ ออกซิเจนนะครับถังออกซิเจนเพื่อไม่ให้ปลามัน น็อกน้ำนะครับ เพื่อเจ้าของค้าเขาต้องการปลาเป็นๆนะครับ ไปปล่อยลงบ่อตกนะครับ ไซส์ก็คือไซส์กำลังสวยเลยนะครับ ผมขอบคุณครับที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ